มาเด้อมาเกี่ยวซอยสาวหนึ่งเด้อ สาวหนึ่งกับสาวไหนนอน <laughs> ผู้สาวเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวซอยเนี่ยเด้อ สามสาวอยู่มุมนี่ เขางามงามพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวซอยเนี่ย บ้านเพื่อนเอารถเกี่ยวบ้านเฮาเอาคนเกี่ยวจ้า มีขี้ตม เอาคนเกี่ยวนี่ละดีจังบ่มีหญ้าบ่มีเม็ดหญ้าจ้า ช้าช้าได้พ้าเล่มงามเพิ่นว่า เขางามอยู่จ้าปีนี้ ขึ้นใหม่ๆว่ามันสีเขาบ่งามปานนี้เนาะค่ะเอาเอาเครื่องหยอด เครื่องอันรถไถหน่อยหยอดจ้ะรถไถหน่อยเดินตามหยอด ง่ายมากกว่างามดีอยู่ หนาดีอยู่จ้าให้นี่กันคือให้นี่เหมือดโอ้ยสุดยอดเลยจ้า ปูกับยาเกี่ยวเขาล่มพี่น้อง <laughs> เกี่ยวเขาจ้าเขางามๆ เขางามงามจะถ่วมหัวเลยจ้ะ
เพียงข้อมันนะเพียงนู่นมันนะ
ถ่วมหัวเลยซื้อนี่
เพียงหัวคน มันขี้ลายเด้เขา
มาเกี่ยวเขาซอยน้องหนึ่งเด้อจ้า นี่ไผเนี่ยมือนี่
มีเอื้อยรวงข้าว การ์ตูนจ้ะอยู่ทางพู้น
อืมแล้วก็ตากับยาย ก็น้าเอ็ม
<laughs> มาเด้อจ้า เกี่ยวข้าว จ้ะ
เขางามงาม มื้อใดเปิดโรงเรียนเปิดมหาลัย
เปิด อั่น วันจันทร์หน้าจ้า วันที่สิบห้า
อืม
จ้า
วันหยุดก็ช่วยตายายทำงาน